แทนแทนแทนนี่วันนี้คุณครูหน่อยจะมีกิจกรรมชวนเด็กๆเล่นกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนี่กระดาษสีต่างๆ แต่การเล่นนี้ จะต้องมีข้อตกลง ข้อตกลงก็คือ 1นี่เด็กๆก็ต้อง แยกสีต่างๆลงในช่อง ถ้า บ้านใครไม่มีถาดแบบนี้ก็ให้ใช้จานหรือถ้วยก็ได้ค่ะ ข้อตกลงข้อที่2ก็คือ นี่ให้ใช้แค่3นิ้วค่ะ นิ้วโป้ง นิ้ว ชี้ แล้วก็นิ้วกลางแค่3นิ้วนี้ หยิบกระดาษทีละ1แผ่น1สี1แผ่นแบบนี้ ติ๊กสีเขียวเราใส่ตรงนี้ สีเขียวใส่ลงไป ต่อไปสีอะไรดี อุ๊ย สีเหลืองใส่ช่องนี้ สีเหลือง พูดด้วยนะคะ สีอะไร สีเหลือง สีเหลือง สีฟ้า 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 ทีละ1แผ่นนะคะ สี เขียว โอ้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 สมมุติว่าถ้าเด็กๆหยิบมาแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ นี่ ต้องทำตามข้อตกลง ข้อตกลงคือหยิบทีละ1แผ่น ก็หยิบมาทีละ1แผ่น อุ๊ย สีชมพูใส่ไหนดี อุ๊ย ใส่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่เหมือนกัน ต้องแยกสี เอาใส่ตรงนี้ดีกว่าว่างอยู่ สีชมพู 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 สีฟ้า สีฟ้า เขียว สีเขียว อันนี้นะคะคือตัวอย่างชวนลูกชวนหลานเล่นนะคะ